เอ้ย แพงเด้ เพิ่นได้พี่น้องเอ้ย เพิ่น หมวกเพิ่น แม่เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย แม่ แม่ แม่
เปิดตะหึง
ดื่มนมเลย เพิ่น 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 หมดคราวเดียวอันหนึ่งนั่น
บ่ได้เบิ่ง บ่ได้ตั้ง
บ่ได้เบิ่งตั้งนี่ แม่ก็เป็นตาแพงเนาะ แม่ก็เป็นตาแพงได้ใส่หมวกสีแดง แม่ก็
คือลูกนะ
คือลูกวะ <laughs> แม่น้อยเป็นตาฮักกันเลยนะ เพิ่นใส่ แม่เพิ่นแต่งให้พี่น้อง เพิ่นคือคนอยู่เมืองนอกผู้ใด ไปเลาะหิมะกันบ่เฮาแบบนั้น <laughs> ใจคือสิไปเลาะหิมะนี่แหละ
ปอกคอ
เออเนาะ
ใครสิให้
ฮะ
ซื้อเอา
เออ คักอะไรเนาะ อะไรเนาะ กินนมนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นมึงหน้าไง กูบ่ได้ถ่ายเอาพ่อ กูถ่ายเอาแต่แม่กับลูก นั่น นั่น ถ่ายเอาพ่อไปตาฮักของมันเมฆนะ เมฆเอ้ย จะแล่นอยู่หิมะเนาะ ชุดแบบนี้เนาะ อ้นไหลลืดๆ ลงกันเนาะ หมวกเมืองนอกได้หมวกแบบนี้จ้ะ
เห็นมีแต่ชุดงามๆ อยากสั่งให้ลูก ยังบ่มีเงิน
ชุดอุ่นๆ งามๆ เนาะ อุ่นคักๆ นะ งามๆ ซะดอก บักละ นี่เด้อ ข้าวหุงเด้อ คันมันอยากค่ะ เอามันกินเลยเด้อ เจ้ากับน้ำซีอิ๊วเพิ่นกินเลย เอามาบอกเขา
ไป
เฮ็ดหยังกันนะ เมฆ
แม่เฒ่า แม่เฒ่ากับแม่กินเบียร์ ลูกก็เหยียบฟองทรายเนาะ
<laughs> สุดเพิ่น เออ เออ
ถอด อย่าถอด มันเย็นหัว อย่าถอด
เออ ใส่ ใส่ มันจังหล่อฮะ ใส่ไปเร็วๆ ใส่เร็ว เมฆ
มานี่
พากันนั่งฮับลมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นั่งเล่นเล็กน้อย เดี๋ยวก็พากันเข้ากลับเนาะอ้น เดี๋ยวก็เข้ากลับแล้วซุมเฮาเนาะ เข้าห้องไปห้องลาวแหละ ไวไฟก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ไวไฟบ่ได้ซ้ำ อิ่มเลยเข้ากะ อ้นกินลาบเป็ดอันเก่าพุ่นนะ นั่งมุมไผมุมมันพี่น้อง หากะ 5 โมงปลาย 6 โมงยัง 3 ทุ่ม 1 2 ทุ่มเบิ่งกว่า ท้องฟ้าเนาะ
สบายดีพี่น้อง
5 โมงปลาย 6 โมงยังได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มเลย ครึ้มมาไวอะเลย ยามหนาวมาว่าเลยเนาะ เล่นโทรศัพท์ไผลาว เอ้า มันเลยเกี่ยวกับเน็ตคือเก่าแล้ววะ
เกี่ยว คืนชีพบ่ได้ บ่มีเน็ต
สิคืนบ่ สิฮอตให้ สิคืนชีพอยู่บ่
สิฮอตให้
สิเปิดฮอตสปอตให้ คันสิคืนชีพกะ คืนบ่ คืนชีพสิบ่วะ
บ่
เฮ็ดฮอตสปอต
พี่น้อง จังได๋ก็บ่คืน
สิคืนชีพแล้วสิเปิดฮอตให้ว่ะ เนาะพี่น้องเนาะ อยากบ่สุพรรณ
หัวเด้
ใส่หมวกได้เต้
หอมแน่ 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 หอมแน่
อาบน้ำอุ่นเลย
หอมแน่ หอมแน่ หอม โอ้ย กระโตยังเป็นแนวนี้อันนี้
จมจมกระโตเพิ่นเนาะ
ตายสิหงาย
พุ่น พุ่น ของแม่ลูก หอมกันอยู่
โอ้ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เพิ่นหึนน่ะ คันแข้วแล้วนะ คันแข้ว กัด กัด กัดได้นะ ก็ยังคันแข้วอยู่พุ่น แม่เอ้ย หน้าตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยอยู่เด้อ เจ้าน่ะเด้อ เห็นนั่งหัวกันน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย นั่งสักพักหนึ่งแล้วก็สิพากันขึ้นไปเข้าห้องนอนบรรทมหมดเลยจ้ะ นี่ของลาวทอง ของสาวอ้นหมดเลยนะ เอ๊ะ ขวดไอ้นี่สลัด กินบ่ อันนี้นะ อันนี้แล้วก็เอาถ้วย ถามไปส่งเราเลยถ้วยเนาะ เออ ของเราเนี่ยก็ส้มก็แม่นแหละ แม่นบ่
แม่นได้ ข่อยเอามาแต่เฮือน
ไปเอาไปโลด ไปเอามาไว้แล้วก่อน เผื่อเราอุ้มตัวเมฆมาเด้ กระติบข้าวนำไป เก็บเช็ดก่อนพี่น้องเอ้ย พักกันจะเลย เมฆ เมฆ ยิ้มหวานเถอะนะ <laughs> หนูอยากยิ้มนะ เอ้ย หาไปครับผม หนาวทั้งลมทั้งหนาวพี่น้องเอ้ย ลมแท้ลมว่า หนาวแท้หนาวว่า ฮับลมบ่ไหวดอกเนาะ ไอ้หวาน
กัด
เสื้อกันหนาวมีบ่กะหลายก็คือบ่อันน่ะ
กัดผมไปหา สบายโพดหา
เป็นในตะเวน อยากอ้อนแม่พุ่นล่ะ อยากอ้อนแม่นะ
ไปเด้อ ไปดูไปนอนนะพ่อดูไหน
อยู่บ่นำพ่อหน้าตัวน่ะ ลมพัดแฮงเหมือนเมืองดอกเนาะ
มันมีข้ออ้างหมดแต่ละเทื่อนี่
มันก็บ่อยากเมือดอก มันเมือมันสิหลับบ่ เอา เพราะว่ามันสิหลับอ้น
หลับ พ่อมันคือกันเนาะ
ว้า มันสิไห้หาติ ข่อยว่าบ่หลับ เนาะ เป็นจังได๋มันก็บ่หลับ มันต้องไห้ ข่อยว่าเมฆเนาะ เมฆเนาะ เมฆเอ้ย มันน่ะยิ้ม
ตามใจมันซื่อๆ อยากเบิ่งโทรศัพท์มันก็บ่ได้เบิ่ง มันก็อยู่นำพ่อมัน
เนาะ
ພໍ່ມັນກໍເຄີຍຫຼິ້ນເດ້.
ໃຫ້ເບິ່ງກໍມັນບໍ່ຢູ່ ມັນເຄີຍຢູ່ນຳແມ່ ເດັກນ້ອຍເຄີຍຢູ່ນຳແມ່.
ນີ້ກໍໄປຍາດອັນນຳໂທລະສັບຄົນອື່ນມາແລ້ວ ນອນໄດ້ນີ້.
ຫຼາຍຄົນຢູ່ຫັ້ນເນາະ.
ນອນ.
ງ່ວງເນາະ ງ່ວງນອນແລ້ວບໍ່?
ເມືອປະເລີຍຊັ້ນ.
ແມ່ເຈົ້າຊິເມືອນອນໄດ້ຊະ ຕັ້ງແຕ່ 5 ໂມງປາຍເຫ
ເອົ້າ ມັນຢາກນອນລະ.
ມັນຮ້ອນແມ່ມັນລະລານະ. 6 ໂມງຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢາກນອນແລ້ວໄດ໋ນີ້. ເອີ ກະໂຕອີຫຍັງອັນນີ້. ອຸ້ຍ ໂຕບັກໃຫຍ່ອັນນີ້ ເຫຼືອຕັບ.
ໜ້າບານໆກ່ອນ.
ອໍ ໂຕເຫຼືອຕັບ.
ອໍ ໂຕລຸຍຢູ່ນັ້ນ ນັ້ນ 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 ນັ້ນລະຮ້າຍຂ້ອຍ ຫວ່າງເວັນນີ້ມັນຂຶ້ນໃສ່ຂ້ອຍ ຫຍຸມດຶງຄໍເສື້ອມາຊິໄດ້ ດຶງຄໍເສື້ອຂ້ອຍມາ <laughs> ຢາກນອນແລ້ວເນາະ.
ນອນໄດ
ນອນບໍ່ບັກຫຼ້າ ບັກຫຼ້າຊິຫຼັບບໍ່?
ຫຼັບ ຊິຫຼັບ.
ຊິຫຼັບແລ້ວບໍ່ເມກນ້ອຍ?
ຫຼັບຕາດູ ຫຼັບຕາດູ
ຫຼັບຕາດູນະ.
ຫຼັບຕາດູ ຫຼັບຕາເດີ.
ບໍ່ຫຼັບອ່ະ ມັນເບິ່ງກ້ອງເຮົາຢູ່. ປານນັ້ນຈຶ່ງເມືອນອນນຳພໍ່ ແມ່ນອນບໍ່ຫຼັບດອກ ແມ່ນອນບໍ່ຫຼັບດອກ ໃຫ້ລູກເມືອນະ. ຕ້ອງໄປເມືອນຳພໍ່ມັນ.
ໄປຢາກໃຫ້ມັນຕິດພໍ່ມັນ.
ມັນກໍບໍ່ຕິດຊະ ມັນບໍ່ໄດ້ເຄີຍຢູ່ນຳພໍ່.
ບໍ່ຕິດແລ້ວ ຂອງພໍ່ບໍ່ເອົາໃຈໃສ່ ຢາກອຸ້ມລູກອຸ້ມເຕົ້າເລີຍ.
4-5 ມື້ກໍມາເທື່ອໜຶ່ງ. ຫາກມັນກໍແລ່ນຫາພໍ່ມັນຢູ່ໄດ້ແຫຼະ. ພໍ່ມັນມາ ມັນແລ່ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍແລ່ນຫາພໍ່ຢູ່ໄດ໋ ພໍ່ມານະ.
ໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່ຫູເວົ້ານະ ບໍ່?
ຍັງຄືຄັກ ຍັງເຮັດຄືເວີຍ.
ນອນນຳພໍ່ເດີ.
ໄດ້ຍິນບໍ່ແມ່ເອີຍ?
ໄດ້ຍິນບໍ່ຫູນະ?
ແມ່ເພິ່ນໃສ່ຖົງຕີນເພິ່ນຢ່າງນີ້ ອຸ່ນທັງໝວກທັງເກີບ.
ເຢັນ
ມັນຢູ່ນຳແມ່ ມັນອົບອຸ່ນເດັກນ້ອຍນະພີ່ນ້ອງນະ. ຢູ່ນຳພໍ່ບໍ່ຄັກຄືຢູ່ນຳເຮົາຜູ້ຍິງ.
ໄປຫັ້ນກໍພໍໄດ້ແງນເບິ່ງເຂົາກິນກະຕົ້ມຂະໜົມແບບນີ້ ພໍ່ມີເງິນຊື້ໃຫ້ກິນ.
ຍ່າໄດ້ຂາຍເຄື່ອງນີ້
ໄດ້ໄປແຫບລາວຫັ້ນບໍ?
ເຂົາແຮງບໍ່ມີເນາະ.
ມັນໄປແຈມເລີຍ.
ລາວກໍຍັງເລາະຂາຍເຄື່ອງຢູ່ບໍ່ນະ? ຂາຍຫຍັງແດ່ລາວນະ?
ຂາຍເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ. ຂາຍຂະໜົມ.
ໄປຢູ່ໂລກມາຂາຍແມ່ນບໍ່?
ໄປຂີ່ລໍ້ນຳລາວເລີຍເດີ ໄປຂາຍເຄື່ອງນຳລາວ.
ຢ່າງພໍ່ກໍຂາຍຄລິບນຳຫຼັງເນາະ ຂີ່ລໍ້ນຳລາວໄປຂາຍເຄື່ອງ. ບໍ່ໄດ້ດອກ ລາວເອົາບັກເມກບໍ່ຢູ່ດອກພຸ້ນນະ.
ພໍດີແລ່ນໃສ່ລົດ ລາວແລ່ນນຳບໍ່ທັນ.
ເອົາບໍ່ທັນມັນດອກ ລາວກໍນະ.
ທັງໃຫ້ຂາຍຂອງ ບັດນີ້ທັງຢາກເບິ່ງຫຼານຕາຍ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ດອກ ບໍ່ໄດ້ດອກ ບໍ່ໄດ້.
ไปเฮ็ดเวียกนำพ่อกะ
คิดยังไปบ่ได้ มันก็ว่า
บ่อยากให้ไปเลยฉัน กินอยู่แต่นำแม่เด้ เอาอบอุ่นได้อยู่นำแม่ครับ บ่นอนบ่อยู่แล้ว เราคิดฮอดแล้วเนาะ เข้าห้องนอนเราคิดฮอด มันบอกเป็นนางลุงนะ
เจ้านั่นห่วงมันนั่น
เราก็บ่อยากมันไปหรอก ไปยังเนาะเมฆเนาะ โทรศัพท์ก็บ่ได้ยินเสียงแล้วพี่น้อง
ไปคือคนบ่มีเฮือนนี่แหละเนาะเมฆ
เลาะอยู่ได้เนาะ ใส่หมวกเนี่ย
ดูมูลเนาะ
อ้าว อุ่นนะ บ่มีสัญญาณดอก
เติมเงินให้แหน่เด้อ เพื่อได้ไว้แชท
เบอร์หยัง
พัน
มาจะน้อยจะเติมให้ พาคลิปแล้วก็คราวเดียว อยู่ในตะเวนก่อน ไปถามอย่างนี้ก่อน
อยู่ไส
มื้ออื่นนะ
อยู่ไสล่ะ
ไปตลาดเนี่ย ไปโลดเนี่ย ไปนำกันเนาะ ฮ้านเวียด ฮ้านแก้ว ฮ้านนั่นฮ้านนี่ แล้วเดือน 2 ล้านปลายก็เอานะ
3 ล้านแล้วขั้นต่ำ
ได้เฉพาะ 3 ล้านเด็กน้อย เพราะฉะนั้นได้ 2 ล้านปลายเหมือนกันนะ
เด็กยังขยะแล้วขาย
บ่ได้ โอ้ มันหนาวเดี๋ยววะ
จักแล้วมันสิเฮ็ดซื่อบื้อเขาก็เลยมันเนาะ
ไปยังไง มื้ออื่นน่ะเขาอยากไปเลาะถามเบิ่งอยู่ในห้างน่ะ
มันบ่ซื่อบื้อ
ขายเสื้อผงเสื้อผ้าไปหั่นแหละ
ยืมคนมันก็อัตโนมัติ ขายซื่อๆ มีแต่เอาไปให้เจ้าของห้านเขา เงินก็เขาทอนเอง
เออ ขายละล่าแล้วเขาทอนเอง
มีแต่บอกราคาเครื่องเท่านี้
เอาหยังบ่ ซื้อหยังบ่ ฮ้องคนซื่อๆ นะเนาะ เอ้ย ซื้อซอยแน่เนาะ ซื้อซอยเฮาแน่
ฮ้องบ่ยังกับเวียดมันหายหัว
มันหายได้
มีปากบ่
มันหาย ให้บอกเฮาอย่างนะ ซื้อ เอาหยังเอ้ย ซื้อซอยแน่ ซื้อซอยแน่ เขาฮ้องเอาเนาะ ได้ไป
ฮ้องมันต้องยิ้มพร้อมได้ ยิ้มแย้มแจ่มใส
ฮ้านเผออยู่ในตลาด
มันบ่คืนลูก มันบ่คืน
ฮ้านขายเผอในตลาดเนาะ มันเสิร์ฟเผอส่งเผอนำเขาเนาะ คนน้อยเฮาคน ไปตะแพงคนน้อยเด้อนี่พี่น้อง คนน้อยเฮาคนนี้ไปแล้วนี่
ไปหาแม่เฒ่าแล้ว
มันบ่ได้คือเก่ามากันเลย เลย อ้าว หมุนติ้วๆ บัดนี้ ดึงมือกูมาอีกแล้ว
เมื่อคืนนี่บ่มีไผให้เพิ่นเล่นโทรศัพท์
เพิ่นนอนบ่บัดนี้
มาคั่นผู้นั้นคั่นผู้นี้แล้วก็นอน กิ้งไปกิ้งมา กิ้งไปกิ้งมาหลับ
กิ้งไปกิ้งมาก็หลับซ้ำเนาะ เบิ่งการ์ตูน เบิ่งการ์ตูนแน่ ผู้เฒ่าวันก็คือว่าเสื้อเฮ็ดคือผีบ้า ผู้เฒ่าวันก็เนาะ เบิ่งแล้วก็เสื้อนะ เพิ่นก็อด เพิ่นก็อดเสื้อได้ เสื้อกันหนาวบ่อึดบ่อยากก็บ่เอามานุ่งเบิ่งเลยกว่า โอเคเด้อพี่น้องเด้อ